สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาชมกันว่าป้านาถได้ธนบัตรอะไรมาบ้างนะคะ เนี่ยค่ะป้านาถได้มาใหม่เข้าใหม่เยอะแยะเลย ธนบัตรรุ่นอเมริกานะคะรัชกาลที่ 8 ค่ะ แบงค์10แบบ 11 แบงค์อเมริกา แบงค์10อุ๊ย หมวดเสริมหมวด S ป้านาลืมดูเลยว่ามีหมวดนี้ด้วยนะ สวยสวยค่ะ เนี่ยค่ะ ธนบัตร หมวด S S พอผ่าน หมวดเสริมค่ะ ธนบัตรหมวดอ๋อ ใช่ใช่ใช่หมวดเสริมค่ะ หมวดเสริมเลขสวยด้วยนะ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้เลย หมวดพิเศษค่ะ หมวดเสริมนะคะธนบัตรนะคะเนี่ยอันนี้ต้องเก็บเลย ค่ะ ธนบัตรหายากค่ะ หมวดเสริมค่ะ S พอพานนะคะ เนี่ยค่ะป้านาให้ดูอันนี้แยกไว้ก่อน เดี๋ยวปนนะคะป้านาให้ชมว่าวันนี้ได้อะไรเข้ามาร้านบ้างนะคะเนี่ยค่ะ ธนบัตรแบบ 11 10 บาทนะคะ ธนบัตร ที่ระลึกค่ะสองพระองค์ เนี่ยค่ะ ธนบัตรนะคะเขาจะ หมวดแรกนะคะ หมวดแรกหมวดต้นค่ะหมวดต้น0กไก่ นะคะ 0A นะคะกไก่0นี่คือแรกเลยเริ่มเลย0กไก่นะคะ 0A นะคะเริ่มแรกนะคะหมวดแรกคืออันนี้เขาจะอันนี้เป็นที่ระลึกใช่ไหมคะเขาก็จะทำหมวดแรกค่ะหมวดแรก 0A นะคะคือเป็นธนบัตร ที่เป็นธนบัตรที่ระลึกที่นำธนบัตรออกใช้ค่ะ หมวด 0กไก่ค่ะ 0A นะคะ หมวดแรกมาชมต่อว่าป้านัทได้อะไรบ้างนะคะเป็นความรู้กัน นิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับท่านที่ไม่รู้อันนี้จะหายากนะคะเผื่อท่านเจอนะคะ หมวด S นะคะ S พอพานนะคะอันนี้เป็นหมวดเสริมค่ะเสริมที่ชำรุดนะคะที่ชำรุดหมายถึงที่ขั้นตอนการพิมพ์ชำรุดที่ยังไม่ออก จำหน่ายยังไม่ออกให้แลกใช้นะคะ ตรวจเจอนะคะชำรุดแล้วเขาก็จะทำเสริมขึ้นมาแทนเพราะฉะนั้นหมวดเสริมนะคะจะไม่มีเรียงเลขนะคะจะไม่มีเรียงเลขเพราะเขาจะทำเสริมในแหนบค่ะ เสริมที่ชำรุดในแหนบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหมวดเสริมเรียงเลขเนี่ยจะหายากมากแทบจะไม่มีนะคะเพราะ ชำรุดเขาคงชำรุดเป็นใบๆไปคงไม่ชำรุดทั้งหมวดทั้ง ทั้งแหนบใช่ไหมคะถ้าชำรุดทั้งแหนบก็คงจะต้องทำเสริมทั้งแหนบใช่ไหมคะแต่อันนี้ชำรุดที่เขา QC ไม่ผ่านนะคะตรวจไม่ผ่านนะคะเจอพบชำรุดเขาจะทำดึงออกแล้วก็ทำ หมวด S ขึ้นมาเสริมแทนนะคะ ความรู้เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะถ้าชอบนะคะกดไลค์ให้ป้านาถนะคะป้านาถจะได้รู้ว่าท่านชอบนะคะป้านาถจะได้พยายามนำเสนอ ข้อมูลนะคะเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแบ่งปันกันนะคะอันนี้เลข เกือบกระจกเนาะ2002นะคะ7กับ5ค่ะอยู่ตรงกลาง ธนบัตรชนิดราคา1บาทอันนี้ผ่านใช้ค่ะผ่านใช้นะคะอันนี้ผ่านใช้เก่า10บาทไม่น่าจะผ่านใช้ นะคะ10บาทที่เรียกสวยเนี่ย เก่าเก็บค่ะ อ๋อมีรอยพับบางๆนิดนึงค่ะมีผ่านใช้ค่ะผ่านใช้น้อย นะคะแล้วก็มาชมธนบัตรชนิด ราคา1บาท ธนบัตรชนิดราคา1บาทแบบ2ค่ะแบบ2แบบ2รุ่น2ด้วยนะคะ แบบ2รุ่น2ถ้าเป็น รุ่น1ตรงนี้เขาจะเขียนว่า เขาจะเขียนว่า สัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเงิน ตราสยามค่ะตรงนี้นะเขาจะเขียน แบบ2รุ่น1นะเขาจะเขียนตรงนี้ ส่วนแบบ2รุ่น2จะเขียนว่าธนบัตร เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายค่ะเนี่ยรุ่น2นี่เห็นไหมคะรอเรือเขายังเป็นกะลันนะคะสมัยก่อน สมัยนี้รอเรือกะลันหาย ธนบัตรค่ะบัตรไม่มีกะลันนะคะ อันนี้ธนบัตรเขายังใช้กะลันอยู่เห็นไหมคะรอเรือมีกะลันอยู่ค่ะ อันนี้ชนิดราคา1บาทนะคะ ธนบัตร ถ้าเป็นธนบัตรนะคะแบบ แรก เขาจะมีหน้าเดียวนะคะด้านหลังจะไม่มีเนี่ยค่ะจะไม่มีแบบนี้อันนี้คือแบบ2นะคะแบบ2แบบ2จะมี2หน้านะคะแบบ2ที่แม่ถืออยู่เนี่ยคือชนิดราคา1บาทแบบ2รุ่น2ค่ะ ธนบัตรแบบ2นะคะ เป็นธนบัตรแบบแรกที่เริ่มพิมพ์ ทั้งสองด้านคือพิมพ์ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะทั้งสองด้านนะคะด้านหน้าเป็นภาพลายเฟืองประกอบรัศมี12แฉกเห็นไหมคะรัศมี12แฉกนะคะ ด้านหลังเป็นภาพ พระราชพิธีจดพระนางคารแรกนาขวัญ ซึ่งพวกเราอะนะคะ นักสะสมทั่วไปหรือชาวบ้านทั่วไปนะคะมักจะเรียกกันว่า ธนบัตรแบบไถนา เนี่ยค่ะภาพไถนานะคะ ธนบัตรแบบเราเรียกกันว่าแบงค์ไถนาค่ะ ธนบัตรแบบ2มีทั้งหมด6ชนิดราคาค่ะมี2รุ่นค่ะ ทั้ง2รุ่นก็จะมี6ชนิดราคานะคะได้แก่นะคะ1บาท1บาทที่ป้านาถืออยู่นี้นะคะ1บาท5บาท10บาท20บาทและ100บาทค่ะ ไม่ใช่ค่ะ 1,000 และ 1,000 บาทค่ะ100บาทและ 1,000 บาทค่ะ พิมพ์ที่บริษัทโทมัสเลอลารูจำกัดแบงค์โทมัสนะคะเขาจะกระดาษดีอะค่ะกระดาษเขาจะคงสภาพทน เริ่มทยอยออกใช้ตั้งแต่พุทธศักราช2468 2468อุ้ยเกือบ100 ปีแล้วนะคะแบงค์นี้เกือบ100 ปีค่ะอีก3ปีครบ100พอดีเลยนะคะ2468 2565 66จะ66ละ นะคะอีก3ปีอีกไม่ถึง3ปีอะค่ะครบ100ปีนะคะธนบัตรใบนี้นะคะ ในรัชสมัยรัชกาลที่6จนถึงรัชกาลที่7ค่ะเนี่ยค่ะใช้อยู่ระหว่างรัชกาลที่6กับ7นะคะธนบัตรรุ่นนี้นะคะแบบ2นะคะแบบ2นะคะ แบบ2ถ้าเป็นแบบ แรกที่ป้านาบอกนะคะเนี่ยค่ะถ้าแบบแรกนะคะเขาจะเขียนตรงนี้นะคะ สัญญา จะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงินตราสยามเนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเขียนอย่างนี้นะคะแบบแรกส่วน แบบ2รุ่น2นะคะก็จะเขียนว่าธนบัตร ให้เห็นชัดๆธนบัตรนี้เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มีลงวันที่ผลิตด้วยนะคะ วันที่20มิถุนายน2 2อันนี้76 2476ใช่ป่ะ ก็ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมมองไม่ค่อยเห็น ดูอีกแบงค์อ๋อสอง ดูแบงค์นี้แบงค์นี้ชัด แล้วก็ไม่เอาแบงค์ชัดมาถือเนาะป้านานี่เนาะ2476ค่ะท่านผู้ชม2476อีก10ปี อีก10ปีครบ100ปีธนบัตรใบนี้นะคะอีก10ปีครบ100ปีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ป้านาขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะคะถ้าชอบนะคะกดไลค์ให้ป้านาหน่อยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ